สวัสดีครับ การอบรมในครั้งนี้เนี่ย เราจะมาพูดถึงหัวข้อความสำคัญของการเห็นคุณค่าในตนเองครับผม สำหรับท่านใดเนี่ยที่ยังไม่ได้ฟังในหัวข้อก่อนหน้า สามารถเลื่อนขึ้นไปฟังได้ที่ด้านบนครับผม และท่านใดที่ต้องการเอกสารประกอบการอบรมนะครับ ทางเราเนี่ยได้แนบ PowerPoint และคู่มือประกอบการอบรมไว้ที่ด้านบนเช่นเดียวกันครับผม ครับผม American Addiction Center เนี่ยกล่าวว่าความนับถือตนเองเนี่ยหมายถึงความเชื่อของบุคคลเกี่ยวกับคุณค่าและคุณค่าของตนเอง นอกจากนี้เนี่ยยังเกี่ยวข้องกับความรู้สึกที่ผู้คนประสบที่ติดตามจากความรู้สึกมีค่า ความรู้สึกคู่ควรหรือไม่คู่ควร การเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยมีความสำคัญเนื่องจากมีอิทธิพลอย่างมากต่อการเลือกและการตัดสินใจของผู้คน หรือกล่าวอีกนัยหนึ่ง ความนับถือตนเองเนี่ยทำหน้าที่สร้างแรงจูงใจ โดยการทำให้มีโอกาสมากหรือน้อยที่ผู้คนจะดูแลตัวเอง และสำรวจศักยภาพตัวเองอย่างเต็มที่ครับผม คนที่มีความภาคภูมิใจในตนเองสูงเนี่ยคือคนที่มีแรงจูงใจในการดูแลตัวเอง และมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมาย และแรงบันดาลใจส่วนตัวอย่างต่อเนื่อง คนที่มีความภาคภูมิใจในตนเองต่ำเนี่ยมักจะถือว่าตนเองคู่ควรกับผลลัพธ์ที่เป็นความสุข หรือสามารถบรรลุผลดังกล่าวได้ ดังนั้นมักจะปล่อยให้สิ่งสำคัญเนี่ยเลื่อนลอย แล้วก็ยืนหยัดแล้วก็ยืดหยุ่นน้อย ในแง่ของการเอาชนะความทุกข์ยากครับผม พวกเขาเนี่ยอาจจะมีเป้าหมายแบบเดียวกับคนที่มีความภาคภูมิใจในตนเองสูงกว่า แต่ว่าโดยทั่วไปแล้ว พวกเขามักมีแรงจูงใจน้อยกว่าที่จะไล่ตามความฝันของพวกเขานะครับ การเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยเป็นแนวคิดค่อนข้างที่จะเป็นนามธรรม มันยากมากสำหรับคนที่ไม่มีอยู่ แล้วรู้ว่าจะเป็นอย่างไร วิธีหนึ่งสำหรับคนที่มีความนับถือในตนเองต่ำเพื่อเริ่มชื่นชมว่ามีความนับถือในตนเองสูงขึ้นเนี่ย คือพิจารณาว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในชีวิตของพวกเขาครับผม เช่น บางคนชอบรถยนต์มาก เนื่องจากรถยนต์มีความสำคัญต่อพวกเขา คนเหล่านี้เนี่ยจึงดูแลรถของตนเองเป็นอย่างดีครับผม พวกเขาตัดสินใจได้ดีว่าจะจอดรถที่ไหน เข้ารับบริการบ่อยแค่ไหน และจะขับรถอย่างไร พวกเขาอาจจะตกแต่งรถและอวดรถคนอื่นด้วยความภาคภูมิใจ การเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยก็จะเป็นแบบนั้นครับผม เว้นแต่ว่าเป็นตัวคุณเองที่คุณรัก ห่วงใย และรู้สึกภาคภูมิใจ เมื่อลูกเชื่อว่าตนเองมีความสำคัญนะครับผม พวกเขาก็จะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีครับ มาร์ค เลลี่เนี่ยกล่าวว่านักเขียนหลายคนสันนิษฐานว่าผู้คนพยายามรักษาความภาคภูมิใจในตนเอง เพราะพวกเขามีความต้องการในตัวที่จะรู้สึกดีกับตัวเอง อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาถึงความสำคัญของการเห็นคุณค่าในตนเอง ที่มีต่อการทำงานทางด้านจิตวิทยา เราต้องถามว่าทำไมการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยจึงมีความสำคัญมาก และมันอาจจะทำหน้าที่อะไร นักจิตวิทยาความเห็นอกเห็นใจเนี่ยได้ติดตามความภาคภูมิใจในตนเองสูงไปยัง ความสอดคล้องระหว่างตัวตนที่แท้จริงและอุดมคติของบุคคล และแนะนำว่าการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยส่งสัญญาณให้ผู้คนเห็นว่าเมื่อพวกเขา ประพฤติตนในทางที่เป็นอิสระ นักเขียนคนอื่นๆเนี่ย เสนอว่าผู้คนแสวงหาความภาคภูมิใจในตนเองสูงเพราะจะช่วยให้บรรลุเป้าหมายได้ ตัวอย่างเช่น เบนาเวล และ พีเตอร์สัน เสนอว่าการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยเป็นการตอบรับเชิงอัตนัยเกี่ยวกับความ เพียงพอของตนเองคำติชม ความนับถือตนเอง เป็นผลบวกเมื่อบุคคลสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ดี แต่เป็นเชิงลบ เมื่อพวกเขาหรือเธอเนี่ยหลีกเลี่ยงภัยคุกคาม ในทางกลับกันนะครับความนับถือตนเองเนี่ยส่งผลต่อความสำเร็จ ในเป้าหมายที่ตามมา การเห็นคุณค่าในตนเองสูงเนี่ย จะเพิ่มการเผชิญกับปัญหาและการเห็นคุณค่าในตนเองต่ำเนี่ยจะนำไปสู่การหลีกเลี่ยงปัญหาต่อไปครับผม เคนดาเชอร์รี่เนี่ยกล่าวว่าการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยส่งผลต่อกระบวนการตัดสินใจ ความสัมพันธ์สุขภาพทางอารมณ์ และความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวมของคุณ นอกจากนี้เนี่ยยังมีอิทธิพลต่อแรงจูงใจ เนื่องจากผู้ที่มีทัศนคติเชิงบวกและทัศนคติที่ดีต่อตนเองเนี่ย จะเข้าใจศักยภาพของตนเอง และอาจรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจที่เผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ผู้ที่มีความภาคภูมิใจในตนเองที่ดีเนี่ยมีความเข้าใจทักษะของตนเองอย่างแน่นแฟ้นครับผม สามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้เพราะพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับตนเอง มีความคาดหวังที่เป็นจริง และเหมาะสมในตนเอง และความสามารถของตน เข้าใจความต้องการและสามารถแสดงออกได้ผู้ที่มีความภาคภูมิใจในตนเองต่ำเนี่ย มักจะรู้สึกไม่มั่นใจ ในความสามารถของตนเองและอาจสงสัยในกระบวนการตัดสินใจ พวกเขาอาจไม่รู้สึกมีแรงจูงใจที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ เพราะพวกเขาไม่เชื่อว่าพวกเขาสามารถบรรลุเป้าหมายได้ ผู้ที่มีความภาคภูมิใจในตนเองต่ำเนี่ย อาจมีปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์และแสดงความต้องการของตน พวกเขาอาจมีความมั่นใจในระดับต่ำ และรู้สึกไม่น่ารักและไม่คู่ควร คนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองสูงเกินไปเนี่ยก็อาจประเมินทักษะของตนเองสูงเกินไป และอาจรู้สึกว่า มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จ แม้จะไม่มีความสามารถในการสนับสนุนความเชื่อมั่นของตนเองก็ตามครับผม พวกเขาอาจต่อสู้กับปัญหาความสัมพันธ์ และการป้องกันตนเองจากการพัฒนาตนเอง เพราะพวกเขาเห็นว่าสมบูรณ์แบบ มาลินีจุดโทปมาเนี่ย ได้กล่าวว่าการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยเป็นปัจจัยภายในที่สำคัญนะครับ ซึ่งทำให้เกิดความสุขที่ยั่งยืนมากกว่าปัจจัยภายนอก เพราะการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยจะทำให้บุคคลเกิดความรู้สึกดีต่อตนเอง เกิดความมั่นใจ ว่าฉันมีค่า ฉันมีข้อดี ฉันมั่นใจว่าฉันสามารถรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของฉันได้ครับผม ตัวอย่างเช่นคนพิการนะครับ ที่รู้สึกว่าตัวเองมีค่าเนี่ยสามารถทำมาหากินเลี้ยงตัวเองได้เนี่ยด้วยการพึ่งพาตนเอง ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าคนพิการมองเห็นแล้วก็มั่นใจในคุณค่าของตนเองครับผม จึงสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างปกติสุข สามารถสร้างสรรค์และทำประโยชน์ให้แก่ตนเองและผู้อื่นได้ ขณะที่ดาราหรือนางงามที่มีรูปร่างหน้าตาสวย มีชื่อเสียงและก็เงินทองมากมาย แต่กลับอยากตายเพราะว่าทำใจไม่ได้กับการที่ถูกคู่รักทิ้ง รู้สึกไร้ค่าจนไม่อยากมีชีวิตต่อ คนที่ฆ่าตัวตายส่วนใหญ่เนี่ยจะมีภาวะซึมเศร้า และในที่สุดจะมีความคิดว่าตนเองไม่มีคุณค่า รู้สึกไร้ความหมายและความสำคัญ ดังนั้นการเห็นคุณค่าในตนเองและยอมรับตนเองได้เนี่ย ไม่ว่าจะมากหรือน้อยเนี่ย จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คนเราเนี่ยมีความสุขได้ง่ายขึ้นครับผม ต่อมาจะเป็นชนิตาทองวิไลนะครับ ได้กล่าวว่า เป็นที่ยอมรับกันว่าการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการปรับตัวทางอารมณ์ สังคม และการเรียนรู้สำหรับเด็ก การเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยนับว่ามีคุณค่าสูงยิ่ง เพราะเป็นพื้นฐานของการมองชีวิต สมรรถนะทางด้านสังคมและอารมณ์ เกิดจากการเห็นคุณค่าในตนเองครับผม บุคคลที่เห็นคุณค่าในตนเองสูงเนี่ยจะสามารถเผชิญกับอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาในชีวิต สามารถยอมรับสถานการณ์ที่ทำให้ตนเองรู้สึกผิดหวังและท้อแท้ใจ ด้วยความเชื่อมั่นในตนเอง ด้วยความหวังและความกล้าหาญ จึงเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จ มีความสุข สามารถดำเนินชีวิตตามที่ตนปรารถนาได้เป็นอย่างดีครับผม ซึ่งจากที่กล่าวมานะครับ ก็จะสรุปได้ว่าความสำคัญของการเห็นคุณค่าในตนเองนั้นเนี่ย เป็นปัจจัยภายในที่สำคัญ ซึ่งทำให้เกิดความสุขที่ยั่งยืนมากกว่าปัจจัยภายนอกครับ เพราะการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยจะทำให้บุคคลเกิดความรู้สึกดีต่อตนเอง มั่นใจในตนเอง หรือการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยมีความสำคัญ เนื่องจากมีอิทธิพลอย่างมากต่อการเลือกและการตัดสินใจของผู้คน มีการศึกษาอย่างกว้างขวางนะครับ เพื่อส่งเสริมการเห็นคุณค่าในตนเองที่ดี การเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยยังส่งผลต่อกระบวนการตัดสินใจ ความสัมพันธ์ สุขภาพทางอารมณ์ และความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวมของคุณด้วยครับผม ครับสำหรับหัวข้อความสำคัญของการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ย ก็จบลงเท่าเพียงเท่านี้ครับผม ก็ขอฝากผู้เข้าอบรมนะครับ ติดตามต่อในหัวข้อต่อไปครับผม แล้วก็ผู้เข้าอบรมท่านใด ที่อยากแสดงความรู้สึกหรือข้อคิดเห็นเนี่ย สามารถแสดงได้ที่แพดเล็ตด้านข้างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม